สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวสยามพารากอนนะครับ คนที่ชอบเล่นเกมนะครับ โดยปกติเวลาเราเดินห้างสรรพสินค้า เราก็มักจะเดินไปที่แผนกขายเกมนะครับ ในห้างสยามพารากอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมานะครับ เราก็สามารถเดินทางได้โดยการนั่งรถไฟฟ้านะครับ มาลงที่สถานีสยาม หรือว่าบางคนนั่งรถเมล์รถประจำทางมา ก็มีหลายสายเลยนะครับที่ผ่านนะครับเพราะเดินทางสะดวกมากๆเลย ส่วนจุดหมายของเกมเมอร์อย่างพวกเรานะครับ เราจะมุ่งตรงมาที่ชั้น 3 นะครับแผนกของเล่น เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ มีทั้ง PlayStation นะครับ ทั้ง Xbox นะครับ ทั้ง Nintendo Switch เลยนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ มีเยอะแยะเลยนะครับ เรียกได้ว่าเพื่อนๆสามารถเดินแล้วก็เลือกซื้อหยิบจับสินค้าต่างๆ ได้เลยนะครับผม บางครั้งนะครับ เวลาเราเดินไปตามร้านเกมต่างๆนะครับ ก็จะสังเกตว่าถ้าในเมืองไทยนะครับ เราจะไม่ค่อยมีเกมให้เลือกเยอะขนาดนี้ รวมถึงให้เราไปเดินแตะสินค้าให้เราเดินจับต่างๆนะครับ แต่ที่นี่นะครับสังเกตว่าเราสามารถเดินเลือกต่างๆ ได้เลยนะครับ เราจะหยิบแผ่นเกมขึ้นมาดู เราจะหยิบอุปกรณ์เสริมขึ้นมา หรือจับเข้ากล่องต่างๆนะครับ ว่ากล่องมันหนักขนาดไหน กล่องมันใหญ่ไหม ราคาเท่าไหร่นะครับ เราสามารถดูต่างๆ ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ เรียกได้ว่าในแผนกของเล่นของเขานะครับ นอกจากจะเป็นแผนกที่ใหญ่แล้ว ถ้าเรามุ่งตรงมาส่วนที่เป็นเกม ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือเฉพาะส่วนที่เป็นเกมนะครับผม เรียกได้ว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ หรืออย่างตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครที่หาสินค้าไม่ว่าจะเป็น Xbox รุ่นใหม่นะครับ หรือว่า PlayStation 5 นะครับ ที่นี่เขาก็มีด้วยนะครับ รวมถึง Nintendo Switch นะครับที่เป็นรุ่นใหม่ OLED นะครับเขาก็มีเหมือนกันนะครับวันเพื่อนๆก็สามารถหาซื้อแล้วก็เลือกต่างๆได้เลยนะครับผม ที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมชอบมาเดินนะครับ เมื่อเทียบกับทางเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก แล้วก็ห้างต่างๆนะครับที่ขายเกมนะครับ เพราะว่าบางครั้งเวลาเราจะหาซื้อสินค้าต่างๆนะครับ แน่นอนว่าบางที่พอเขาไม่มีเราก็ต้องหาที่อื่นๆเพราะถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเกมนะครับสยามพารากอนแผนกของเล่นตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ ทีนี้ในชั้นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเดินออกมาข้างนอกนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น ร้านหนังสือที่ใหญ่มากเลย เห็นไหมครับ ใหญ่สุดๆเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับเขาชื่อร้านคิโนะคุนิยะนะครับเขาจะจำหน่ายหนังสือต่างประเทศนะครับผม เราก็จะมุ่งตรงมาที่โซนที่เป็นหนังสือเกมนะครับนี่ครับผมหนังสือสะสมนะครับ Final Fantasy เรียกได้ว่า ใครที่เป็นแฟน Final Fantasy เป็นแฟนเกมนี่ห้ามพลาดนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือต่างๆนะครับ เราจะเห็น Animal Crossing นะครับ Zelda นะครับ Pokemon นะครับ แล้วก็หนังสือเกมหลากหลายต่างๆเต็มเลยนะครับ ซึ่งเป็น Official ด้วยนะครับผม หรือถ้าเกิดเราชอบพวกหนังสือที่เป็นพวกภาพสวยๆของแฟนเกมนะครับที่บริษัทเขาทำมานะครับ ก็มีหนังสือสะสม ข้างในก็จะมีข้อมูลลึกๆนะครับ ที่บางทีเราหาไม่ได้จากตามทั่วๆไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือน Official ที่เขาเขียนในหนังสือ Pocket Book ต่างๆนะครับที่ผู้ผลิตเกมเขาเขียนขึ้นมาเพราะตรงนี้นะครับก็เป็นอีกแหล่งข้อมูลเลย เมื่อก่อนนะครับตอนที่ผมเขียนหนังสือลงใน gamemag แล้วก็เว็บ 3dsthailand นะครับผมก็จะมาหาข้อมูลนะครับจากที่นี่นะครับผมคิโนะคุนิยะนะครับเพราะว่าเขาจะมีหนังสือต่างประเทศที่เราสามารถหาได้ง่ายๆแล้วก็ร้านหนังสือต่างประเทศอื่นๆส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีหนังสือเกมกันแต่ว่าที่นี่นะครับจะเยอะมากๆเลย เป็นอย่างไรบ้างครับผมก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะครับที่เพื่อนๆที่เดินสยามหรือว่าเพื่อนๆที่ชอบเล่นเกมนะครับถ้าแวะเวียนผ่านมาย่านนี้นะครับก็อย่าลืมแวะที่พารากอนชั้น3นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ